โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม uke-uke กับพี่ขวัญ KNcrazy ใน Minecraft บันไดลักกี้บล็อก
วู้ฮู
วู้ฮู้นะครับผมวันนี้นะฮะพี่ก็จะมาเปิด
้
Lucky Block Traffic นั่นเอง ไม่รู้ว่าของมันจะแบบ
วู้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 
ระเบิดบึ้มบั้มไหมนะ
ไม่รู้สินะ แต่เขาว่ามันไม่น่าระเบิดเป้า
ไม่แน่ใจอะแต่ว่าเปิดเปิดไปเถอะนะครับผมโอเค
โอเค
มา ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาเริ่มแล้ว KNcrazy เธอพร้อมหรือเปล่า
พร้อมสุดๆไปเลย
สิบห้าเอ้ยอัพสิบนาทีสิบห้านาทีดีนะสิบนาทีนะสิบนาทีใครเปิดบทก่อนคนนั้นชนะนะครับผมแล้วก็นับอา
อือหือ
bedrock ที่เหลืออยู่เหมือนเดิมแล้วผมระหว่างนี้แกล้งกันได้นะครับเผื่อใครเพิ่งเข้ามาดูนะฮะโอเค
ครับผม
สามสองหนึ่งยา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 
อะไร
งยางมือยางมือ
ก็แค่มองเฉยๆว่ากล่องมันสวยดีนะ
ศูนย์ไปแล้ว
โอ้ยแย่ว่ะเปิดก่อ
ไปแล้วไปแล้ว
น เปิดก่อน ขี้โกงปาใส่ปาใส่เลยเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะหู
ไปแล้วไปแล้ว ปลาอะไรใส่ปลาอะไรใส่ อะไรอ่ะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเธอทำ bedrock เราหาย
ก็ใช่ไง ก็เขาแกล้งเธอได้ถูกปะเขาได้ของที่มันสามารถทำ bedrock หาย เขาก็แกล้งได้ไง
ไม่ทำ bedrock หายห้ามแกล้งเธอลืมเหรอ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเหรอ
มั่วแล้วไม่ได้ทำ
ได้ดิ
bedrock หายห้ามใช้
ได้ เอ้า
ห้ามใช้
โคตรโกงอ่ะ
เธอมั่วแล้วเธอมั่วแล้ว
ได้มันต้องได้ดิ แกล้งทำให้ bedrock หายไม่งั้นมันจะหายได้ไงอ่ะ โอ้นี่ไง หายแล้วจังหวะนี้หายแล้ว
อ้า อ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้า
ขอให้มันโดนเอง
อะไรอะเคนอยู่ไหนอะ
ว้ายโอ้ย ปิด monster ให้หน่อย
ไม่ปิด
หืม แย่มากเลย
เฮ้ยเราทำเป็นล็อกเสียหายเหมือนกัน
นะเออมาทำของเขาได้ไงแล้วเธอต่อคืนน่ะ คืออะไรอ่ะ ขี้โกงอ่ะ
เราไม่รู้ว่า bedrock มันหายอะเราก็ลองปามั่วๆดูอะ
ขี้โกงอ่ะ ขี้โกงอ่ะ เขาปาคืนได้ปะ
เธอปาเยอะอะเราปาอันเดียวอะ
โอ้โห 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 สร้างอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย เธอ
เออ
งั้นเขาปาคืนนะ หนึ่งหนึ่งอึบนะ
เอ้ย
เออ จบ เลิก เลิก ไม่ได้ห้ามแกล้งกันแล้ว
ห้ามแกล้งอะไร
ถือว่าหายแล้ว
หายอะไร
ก็ถือว่าหายแล้ว ก็ถือว่าแบบบล็อกหายไปแล้วอ่ะ เธอมาทำบล็อกเขาหายไปอ่ะ
ได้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 
ดูดิ ทุกคนบล็อกที่หายอ่ะ เฮ้ย มันเอา ที เอ็น ที มาแกล้งแต่ดูดูคนเราเนี่ยโคตรแย่เลย
ไปต่อไม่ซะถ้าเธอตกแล้วก็
โคตรแย่เลยทุกคน
พึบพึบพึบต้องรีบไปแล้วจังหวะนี้เฮ้ยตอนนี้ทางหาย
อ่า ฮ่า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 
เฮ้ยจะเปิดได้อะไรอ่ะ
โอ้ โอ้ my gosh
อ้าอ้าอ้า
ตายผมตาย
เกือบตาย <laughs> โอ้โห โอ้เธอบอก
โอ้ยเธอปิด
เธอบอก
silverfish ให้หน่อย
เธอบอกมันไม่หายเธอดูดิเออ
เธอปิด silverfish ให้หน่อย
อะไรที่มาฟิตไลท์ไม่มี
silverfish เต็มไปหมดเลยปิดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเขาจะสร้าง thunder อะไรที่ใต้ทางเธอเดินนะ
เฮ้ย
โดนนะ โดนนะ
เฮ้ยทางเธอหายไปไหนหมดอ่ะ
โดนนะแหม
ทางเธอหายไปไหนหมดหรอเฮน
อะไรหรอ
เฮ้ย อ้าตกไปตายเออ อะไรเหรอ
<laughs> คนจะมาแกล้งอ่ะ รีบตกจังอ่ะ
อะไรอะไรใครจะแกล้งอะไรเนอะ
เอ้านี่มันคืออะไรอ่ะเอ้าไม่ได้สร้างอะไรนี่นะ
เฮ้ยเธอจะสร้างอะไรอีกโกงและโกงและเธอเริ่มโกงและ
โกงอะไรเขาจะใส่เธอเขาจะทำใส่เธอเดี๋ยวเธอดูเธอดูเธอดูเธอแม่งโคตรขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงใหญ่เธอมาอยู่ฝั่งเราเราก็ต้องฆ่าเธอได้สิวะ
แม่งโคตรขี้โกงเลยทุกคนมันโคตรขี้โกงเลยทุกคนมันโคตรขี้โกงเลยทุกคน
นี่แน
มัน่มาตีเราแล้วมันก็โคตรขี้โกงเลยทุกคนดูดิมันปาลงมาเนี่ย คนเราอะ
ปลาอะไรใครปลาไม่มี
สโนเนี่ยอะไรใครปามา
ใครปลา มั่วมันตกไปเองหรือเปล่า
หมามั้งหมาปามามั้ง
monster หรือเปล่า
หมาปามา
monster ไปแล้ว ไม่รอไม่พูดช้าแล้วเคนเขาที่เคนเขาเกรียนเราไปหนึ่งรอบอะ
ชิบหายแล้ว
เราต้องรีบเปิดว่ะทุกคนอ้าอ้าอ้าโอ้ my god พวกมึงไอ้พวก skeleton หัวจุ้ยนี่เลย อ้าน้ำไหลช่วยด้วย
อุ้ยทำไมได้สิ่งก่อสร้างเยอะจังวะ
อย่าบ่นได้ปะ
คิดว่าจะไม่มีสรุปแม่งเยอะชิบหายเลย
เฮ้ยเธอพูดคำหยาบเหรอ
อะไรเขาไม่ได้พูดคำหยาบเขาบอกมันเยอะมากเลยอุ้ยของเต็มตัว
น้องๆฟังอยู่นะเราไม่ตัดออกนะ
เรื่องของเธอเธอก็ไม่ต้องตัดออกเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
โอ๊ย
อุ้ยเราได้วิธีการแกล้งโอเคแล้วนั่นแหละทุกคนเหรอ
ไม่ต้องแกล้งไม่ต้องแกล้งแค่ไปไม่ได้
อ้าวเขาแกล้งได้ทำไมจะไม่แกล้งแล้วคนมันแกล้งได้เขาก็ต้องแกล้งดิ
โอ๊ย
<laughs> ดับไฟดับไฟฝั่งโอเคไฟไหม้ต้องดับไฟ
โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ยมันเตอร์มาจากไหนอีก
ได้ monster เองนะไม่เกี่ยว monster ได้เองนะหนูไม่เกี่ยวเอ้าชิบหายแล้วทุกคน
โอ้ย monster เอ้ยเธอทีพีมาทำเพื่อไอ้เธอขี้โกงเหรอ
อุ้ย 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 อะไรเหรอเขาจะตายเขาก็เลยทีพีมา <laughs>
<laughs>
เขาไปแล้วขอบคุณนะ
ไปต่อ
ว้ายยังไงก็ตกดีนะว่ะ
อ้า อ้า อ้า
แย่ว่ะทุกคนเฮ้ยเราขึ้นน้ำตรงนี้ไปดีกว่า
อ้า
แพรเขาเป็นอะไรวะ
ไป ไปอีก skeleton อ้าวโอ้ย
<laughs>
ไม่ตาย แต่เลี้ยงไม่โต monster ก่อน เยอะเกินไปละสิ่งก่อสร้างที่แบบว่า มหาศาลทุกคนตอนนี้
เยอะจริงครับผม
ตอนนี้เหลืออีก
เยอะกว่านี้อีกไหม
เกือบเกือบห้านาที
เฮ้ยห้านาทีเหรอยังเปิดไม่ถึงไหนเลย
โอ้ยแล้วพี่ขวัญเขาขึ้นไปถึงนู้นแล้วทุกคน
เขาไต่น้ำมา
น้ำมันว่ายช้า
ใช่
เวอร์ชันเนี้ย
เขาไต่มันมา เมื่อตะกี้
ปึ๊บปึ๊บ
อุ้ยแล้วติดอะไรเนี่ย
หายใจหายใจ น้ำไหลไฟดับน้ำไหลไฟดับ โอ้โห skeleton มันยิงอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วไปไงอ่ะ
อุ้ยอยากได้ธนูไปแกล้งโอเคแต่มันร่วงลงไปแล้วอ่ะ เอ้ยไม่นะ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  โอ้ แล้วคือนะเขาเปิดได้ไอ้ที่มันจะสุ่มของใช่ไหมแล้วมันสุ่มได้เป็นบล็อกมา
โถแล้วดูของเราดูของเรา
แบบมันพังหมดแล้วว่ะไม่เหลือบล็อกอะไรแล้วว่ะ
เราก็ไม่เหลือเราก็ไม่เหลืออะไรเลย เออวิได้เล่ด้วย
สุ่มดีแล้วเกินอันเนี้ย
ตกใจหมดไอ้เป็ดเอ้ย
เราได้ monster monster มันยิงออกมาเป็นแบบของสร้าง
คิวแล้วกัน
อะไรกันครับเนี่ย
ใช่เราได้ monster ที่เป็นของสร้างอุ้ยแหลกเลยอ่ะโอ้โห
แล้วนั่นแหละเขาจะไปฆ่ามันแล้วมันก็สร้างของมาแล้วมันก็พังเลยอ่ะ
<laughs> เราโดนเพียบไม่ต้องห่วงเธอมีเพื่อนโดนอยู่แล้ว เฮ้ยเคนถึงนู้นแล้วเหรอ
ใช่แต่ก็ยังไม่สุดนี่
เฮ้ยเคนรอด้วย
เฮ้ยเรากินอันนี้ดีกว่าทุกคนไม่มีรถด้วย
โอ้โคตรนานอ่ะกว่าจะถึงขึ้นขึ้นไปใหม่อ่ะแล้ว monster ก็ยิงตกลงมา
<laughs> ก็ปิด monster สิ
แต่เธออ่ะเธอทำเรา
ผมโดนเลยเนี่ย
เธอทำเราเป็นน้ำโคตรเยอะอ่ะ
ก็นั่นก็คือการแกล้งไงคือการกลั่นแกล้งไงก็บอกแกล้งได้อ่ะมันก็เป็นปกติป่ะ <laughs> เขาก็ต้องแกล้งเธอป่ะ
เดินลำบากชิบปุ่งเลยกว่าจะถึง ฮึบกระโดดขึ้นไป
ไม่มีอะไรยิงแกล้งโอเคหรือเปล่า
เฮ้ยจะแกล้งอะไรอีก
อยากแกล้งอ่ะเขาต้องชนะดิ
โอ้ยต่อมั่วชิบหายเลยอะไรวะเนี่ย
ขึ้นมาตรงนี้อีกแล้วแล้วก็ไม่มีที่ต่อ
เอาอย่างนี้ละกันไปเลย ไปต่อต่อต้องตามเคเอให้ทันยังไม่ถึงเลยอีกไกลชิบหายอะไรเนี่ย อ้า
อะไรหรอ ตกเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อได้สิ่งก่อสร้างอีกแล้วโอเคสู้ๆนะ
โอ้ยมันโดนสโลเนตโอ้ย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ monster
อะไรวะเนี่ยทำไมมันดูวุ่นวายอะไรขนาดนี้
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การสร้างของแล้ว โอ้โหมันสร้างอีกแล้วอะ
<laughs>
ของหายอีกแล้วอะ
ทำใจว่ะโทษทีนะ
โคตรแย่เลย
อุ้ยเคนไปถึงนู้นแล้วเคนรอด้วย
<laughs> อุ้ยธนูลูกธนูตกไปแล้วเหรอ
อ้าวกูตกอ้าว
<laughs> ตกอีกแล้วเหรออะจุจิจุจิอะจุจะจะจุ
อะไรวะเนี่ยโอ้ยหัวร้อนมันร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ
ร้อนจริงๆเลย มันร้อนจริงๆเลยเขาเปิดหมดแล้ว
กว่าจะขึ้นไปถึงฮะจริงดิ
<laughs> ผมบอกแล้ววันนี้ผมไม่ยอมให้คุณชนะหรอกครับ
เลย แค่เอาอะไรปลาแล้วเป็นน้ำอ่ะ
อ๋อ มันเป็นที่ดับไฟไง
อันไหน
มันชื่อว่าไฟ อะไรไฟเจอร์ไฟเนี่ย มันเป็นเหมือนเอ่อที่ดับไฟ
ไฟไฟเตอร์
เออ แต่มันยิงออกไปแล้วเป็นถังน้ำอ่ะ
หอนนักดับเพลิง
ใช่มันเป็นของนักดับเพลิง
โคตรแย่โอ้โห
<laughs>
ก็จะขึ้นอ่ะ
เอาเดี๋ยวก็มาเปิดต่อดิยังไม่หมดเวลาเลย
ก็ขึ้นอยู่ ขึ้นยากกว่าจะถึงเนี่ย
<sighs> น่าสงสารเขานะครับ
โอ้ย
<laughs> หมดเวลาแล้วสิ หมดเวลาแล้วสิตรึงตรึงตรึง
เห็นอยู่ไหน
เขาอยู่ข้างโอ๊ยเขาอยู่ข้างบน
เอ้า ทำไมเธอวาร์ปเอ้าวาร์ปได้ไง
อ่ะเขาวาร์ปลงมาแล้ว มันเป็นรถแท็กซี่ <laughs> มันก็พาเขาวาร์ป
โอ้ย ก็หยุดถือสิ
มาดิ
เฮ้ยโอเคทุกคนเราไม่ต้องนับอะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้บอกเลยว่าพี่เพแบบขาดลอยทุกคน
เย่ ไม่นับเลยเหรอ
<laughs>
จะไม่นับจริงๆหรอ เผื่อว่าของเขาอาจจะหายเยอะกว่านะ
โอ้ยมาเอาอะไรไปหาเยอะกว่าเราเปิดไม่หมดด้วยก็โดนหักคะแนนอีกอ่ะ
อ๋อ โอเค
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยโอ้โหไม่คิดว่ามันจะได้สิ่งก่อสร้างเยอะขนาดนี้นะไอ้ทัฟฟิกอ่ะ
ใช่ใช่ใช
อันนี้คือแบบพี่ไม่รู้เลยเว้ยโอ้โหแบบเยอะจริงนะครับผมโอเควันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด
่
subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม
โอ้ย
นะครับ บ๊ายบา
บายบาย
ย
นี่แหละดับเพลิงหน่อยไหมดับโอ้ยโอ้ยดับเพลิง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 ก่อนิเอ้ย
นี่เลยนี่เลยนี่เลยดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิงอ่ะดับเพลิงอ่ะดับเพลิงดับเพล ง หมั่นไส้หมั่นไส้มานานแล้ว